Club Friday.
ด้วยความที่วันนี้เราก็เป็นคนมีชื่อเสียง
ฮะ
รูปร่างหน้าตาดีฮอตจ้าขนาดนี้อยู่จีนก็ดัง
อืม
แล้วยังไกลอีกมันมีหลายประเด็นนะที่มัน
ครับ
อยู่บนพื้นฐานของความเสี่ยง
คุณสมบัติพร้อม
ใช่ไหมครับ
คุณสมบัติพร้อมบางคนแค่ไกลก็เสร็จละแต่อันนี้คือไม่ใช่แค่ไกลนะ
อืม
อืม
ไกลแล้วยังดัง และยังเป็นที่รู้จักมีคนพร้อมที่จะ
แล้วยังหน้าตาดี
เข้าหาอย่างเงี้ย
นะฮะขอบคุณครับ
ทุกสิ่งอย่าง
โหพี่ฉอดไม่
ครบถ้วนมากคุณสมบัติครบที่จะ
ไม่เลย
ใช่ใช่
เป็นโอกาสที่จะนอกใจ
ครับ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้จะบอกว่าแล้วทำไมไม่นอกใจ <laughs> ไม่ได้จะถามแบบนั้น
น่ะนั่นสิ
แต่จะถามว่าในกรณีแบบนี้มันมีความ
หวั่นไหวไหม
หวั่นไหวเกิดขึ้นในครอบครัวหรือกับ ตัวกิฟบ้างไหม
หวั่นไหวไม่มีเลยครับเพราะว่า เราสองคนชอบคุยเล่นมากเลยว่าพี่ว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าฉันแบบมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แล้วฉันแบบเฮ้ยถ้ามีลูกนะเราเราชอบแบบคุยเรื่องสมมุติขึ้นมาทั้งสองคนนะ
ค่ะ
สมมติแสลงใช่นะ
เออแรงเราคุยแรงคุยแรงตลอดนี่
นี่ถ้าผู้หญิงกลัวคนคิดมากนี่คิดแล้วนะทำไมมาสมมติเรื่องนี้วะ
เนี่ยเราจริง ไม่ใช่คือเราสองคนชอบขับรถไป
ค่ะ
แบบเธอฉันมีเรื่องจะจะแบบจะมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุยตลกเลยว่า
เฮ้ย ค่ะ
สมมติว่าฉันมีเมียน้อยถ้ามีเมียน้อยคนหนึ่งแล้วมีลูกละลูกแบบ ขวบนึงอะไรอย่างเงี้ย เธอจะทำยังไงเอ๊ะไม่ใช่มีเมียน้อยแล้วกำลังท้องอยู่แล้วกิ๊บบอกมึงบอกมันเลยให้มันคลอดลูกออกมาเดี๋ยวกูเลี้ยงเองแล้วก็จบจบกับมันไปอะไรอย่างเงี้ย คือกิ๊บเขาจะเป็นคนแบบนี้แล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
เราเคยคุยกันว่าเขาเป็นคนที่รับไม่ได้กับเรื่องตบตี
อืม
กับเรื่องเสพยา
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผมไม่มี แล้วก็ เขาบอกงั้นเราก็ไม่มีวันเลิกกันต่อให้เธอมีคนอื่นฉันก็ไม่มีวันเลิกกับเธอแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเขายิ่งเขาแบบรักเราแล้วก็ คือเราเขารักเรามากเราก็ไม่ค่อยอยาก เราไม่อยากทำอะไรที่มันแบบ นอกลู่นอกทาง
อืม
กับคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีลูกสาวด้วย
อืม
พอเรามีลูกสาวด้วย จะทำอะไรเราจะหน้าลูกลอยมาเลยครับ
อืม
หน้าลูกก็จะลอยมาก่อน
ค่ะ
ใช่บี้ก็จะ ไม่มีครับไม่ไม่จะไม่มีการแบบ หวั่นไหวกับคนอื่นไม่เคยเลย
อืม
ตั้งแต่มีกิฟมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีความคิดอาจจะแบบ เฮ้ยคนนั้นสวยมากอยากคบกับคนนั้นไม่มีทางเลยไม่มีเลยครับไม่มีเกิดแบบนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นในหัวเลย
ค่ะ
แล้วในทางกลับกันกิฟเองเขามีแบบ ขี้หึงไหมมีความแบบหืมหืมมโน
ไม่ครับเขาเป็นคนไม่ขี้หึงด้วยมันยิ่งทำให้ผมแบบไม่ไม่ไม่ คือ บี้ไม่รู้นะเหมือน สมมุติว่า เอ่อเด็กที่ พ่อแม่ห้ามตลอดไม่ให้ไปผับห้ามมาจนอายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ยพอยี่สิบห้าพ่อแม่ไม่ห้ามแล้วแบบเขาออกไปอยู่คนเดียวว่าสิ่งแรกที่เขาอยากไปเขาคงอยากไปผับก่อนเลยเพราะพ่อแม่ห้ามตลอด
มันมีความเตลิดอยู่ในนั้นอืม
แต่กิ๊บเขาไม่ได้ห้ามอะไรผมเลย
ค่ะ
เขาไม่เคยห้ามผมไม่เคยเช็คผมไม่เคยเช็คโทรศัพท์ผมไม่เคยอะไรกับผมเลยแต่รู้อย่างเดียวว่า เรารักบี้นะกิฟรักบี้นะอะไรเงี้ยแค่นี้บี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำอะไรผิดต่อเขาอะ โหมันต้องแย่มากแน่เลย
อืม
อืม
ค่ะนี่ไงเมื่อกี้บี้บอกว่าบี้เองไม่รู้สึกเป็นพ่อที่ไม่ดีเลยแต่จริงๆพี่ว่าคุณสมบัติแค่ความซื่อสัตย์ทำให้บี้ไม่ทำร้ายครอบครัว พี่ว่าบี้ก็เป็นของรางวัลชิ้นหนึ่งให้กับคนที่เป็นแม่ที่เขาเสียสละในการดูแลลูกให้บี้อย่างดีที่สุดแล้วแหละ
อืม
ในส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ฟังบีพูดแล้วไปฟังกิฟพูดบ้างไหม
อืม เออกิฟเขาจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
หรือบี้หรือบี้คิดไปเอง
ฮะ เฮ้ยมีคลิปด้วยเหรอ
<laughs>
คือคนถามเยอะมากว่าเวลาที่บี้ไปทำงานที่จีนเงี้ยกลัวไหมว่าแบบ จะนางจะไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใครอะไรเงี้ยจะนอกใจก็ตอบเลยตรงนี้ว่ามั่นใจมากว่าไม่กลัวเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ถ้านางจะนอกใจคือคนอย่างบี้เนี่ยนะนางไม่ใช่ผู้ชายแบบหน่อมแนมกระหลงบุ๋งบุ้งนะนางเป็นคนแบบ คือนางก็เคยเป็นเสือมาก่อนเข้าใจไหมคะแล้วนางก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดทันคนนางทันผู้หญิงนางเป็นผู้ชายที่เหมือนผู้หญิงอ่ะเพราะฉะนั้นนางจะรู้จริตของผู้หญิงว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามายังไงผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือนางเป็นคนที่แบบถ้าวันหนึ่งนางไปมีใครอ่ะคิดจะรู้เลยว่าคือนางตั้งใจ นางแบบนางไม่ได้โดนหลอกอ่ะเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้อย่างเดียวที่เราทำได้คือเชื่อใจกันแค่นั้นเองเป็นอย่างเดียวเลยที่ทำได้คือพอเราเชื่อใจปุ๊บเนี่ยอะไรมันก็โอเคอะไรมันก็สบายใจแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าละเลยเลยนะเราก็ต้องคอยแบบถามนู่นนี่นั่นแล้วก็เวลาเขาอยู่ไกลอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยที่จะแบบตัวเราเองเราก็ต้องไม่บกพร่องเราก็ต้องคอยที่จะแบบเหมือนคุยกับเขาตลอดทำตัวให้กุ๊กกิ๊กหวานแหววมีอะไรให้มันแบบวิดวิวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะต้องมีแบบนี้ก็เลยคิดว่าไม่กลัวแล้วก็ อืมทำใจไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราแต่เรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นว่าบี้เขามีความฝันอ่ะเขาไปที่ความฝันของเขาเพราะฉะนั้นเขาน่าจะไม่ทำให้ให้ตัวเองแบบเดือดร้อนอะไรเงี้ยแต่เราคุยขู่นางไว้ตลอดบอกว่าก็ลองดูเนาะว่าถ้าแบบ เจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้ใช่ไหมว่าจะกลับมาเหยียบเมืองไทยไม่ได้อีกเลยแฟนคลับของเราเยอะนะเฟ้ยอย่างนี้เราก็จะมีการขู่ไว้ตลอดค่ะ
ใช่
ค่ะก็เอ่อสิ่งที่อยากฝากถึงบี้นะคะจริงๆก็ไม่ค่อยมีนะเพราะว่า บี้เป็นคนที่พูดอะไรด้วยได้ตลอดเสมออยู่แล้วเอ่อใช้ชีวิตกันมาหลายปีแล้วเหมือนกันแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนแล้วอย่างเดียวที่อยากจะฝากที่สุดก็คือขอบคุณเขาขอบคุณที่บี้เป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันในทุกๆปี บี้ วันนี้กับบี้วันแรกอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยคือเขาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใจเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเหตุผลมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กิ๊บรู้สึกว่าเขารักเราเพิ่มมากขึ้นทุกวันรักลูกเรามากอะไรเงี้ยเราก็อยากจะขอบคุณเขามากกว่าที่เขาพยายามทำทุกอย่างให้แบบดีที่สุด the best ที่สุดเพื่อให้แบบรู้สึกว่า คนอย่างกิ๊บควรจะได้รับ ครอบครัวเราควรจะได้รับอย่างเงี้ยเขาแบบทำทุกอย่างเพื่อเพื่อเพื่อให้ให้เรามีความสุขเนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะคะรักนะคะคุณดี
อืม โกรธ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เออตลกอ่ะ
แต่อันนึงจริงๆนะคะเขาบอกเออมันเป็นพลังบวกส่งกันนะคนหนึ่ง
ตลก
ค่ะ
เชื่อใจ
อืม
พอมันมีความเชื่อใจมีความไว้ใจมันกลายเป็นว่าอีกคนหนึ่งก็จะไม่อยากทำอะไรที่มันจะเป็นการทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่ไม่งั้นมันจะใจร้ายกับ
อืม
มันเป็นเรื่องของพลังบวกที่ส่งถึงกัน
อืมอืม
ตะกี้กุ๊บกิ๊บบอกแล้ว
อือฮึ
บี้ล่ะคะ อยากจะบอกอะไรกับภรรยาบ้าง นอกเหนือจากสิ่งที่บอกกันอยู่ตลอด
บี้เหรอ
ซึ่งจริงๆแล้วดีนะที่เขาไม่นั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ลองบอกแบบที่เขาไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าบอกแบบที่นั่งอยู่ตรงนี้ทำกันอยู่แล้วที่บ้าน
อ่าฮะ
มีอะไรที่อาจจะแบบ ไม่ได้พูดตอนที่อยู่กับเขา ต่อหน้า
อือฮึ อืม อยากจะขอโทษอ่ะ ขอโทษในเรื่องที่ ทุกครั้งที่ทำให้เขาเสียน้ำตา ไม่ว่าแบบจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยบางที เธอก็รู้ว่าแบบ บี้ก็เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณที่ เธอ ยอมรับใน ตัวบี้ที่บี้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บี้ก็จะ ปรับ ให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆบางทีมีข้อเสียบี้แต่เธอก็คิดถึงข้อดี ไว้บ้างอะไรเงี้ยเธอจะไม่โกรธมากอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็บี้รักกินมากครับขอบคุณนะคะ
น่ารักมากเลย นะ ในหลาย ๆ ครั้งเวลาที่ให้บอกรัก หลายคนจะขึ้นต้นด้วยคำว่ารัก ขอบคุณ บี้ขึ้นต้นด้วยคำว่าขอโทษก่อนเลย
เนาะ
ค่ะ แปลว่า
ซึ่งดีนะ
นะ ใช่จริง ๆ ค่ะ มันมีหลาย
ซึ่งดี
หลายครอบครัวที่คำว่าขอโทษเป็นคำที่พูดยากมาก แต่สิ่งหนึ่งมันแปลว่าเราเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาต้องใช้พลังเยอะมากในการที่จะต้องยอมรับ ในข้อเสียบางอย่างของเรา
ครับ อืมอือฮึใช่เขาก็เป็นทำให้ผมผมนิสัยเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
อืมแต่เมื่อกี้กิ๊บก็บอกเองบอกว่ารู้เลยว่าบี้เปลี่ยนไปเยอะมาก
ใช่
จากวันแรกๆที่รักกันมาถึงวันนี้
เออสิ่งที่เขาพูดแบบ เราพูดเหมือนกันเนาะเราสองคนพูดอะไรเหมือนกันหมดเลยเขาเป็นผู้หญิงที่
ใช่ใช่
นอกจากแม่แล้วเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ สำคัญมากๆในชีวิตผมถ้าผมไม่มีเขาผมคงไม่มีดีวันนี้อย่างวันนี้ครับ
ค่ะ มีความตั้งใจอะไรเอาไว้กับน้องเป่าเปาไหมคะ ว่าเราอยากจะให้เขาเดินทางไปทางเส้นไหน วางอะไรไว้คร่าวๆบ้าง
เขาเหรอฮะอืมไม่ได้วางอะไรให้เขาเลยครับอยากให้เขาเป็นเด็กที่มีความสุข อยากให้เขาเป็น เอ่อ เป็นคนดีของ คือไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนอะคืออยากให้เขาเป็นเด็กที่ Positive มีความสุขแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนที่เหลือเขาอยากจะทำอะไรในสิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยเราก็จะให้เขาทำเต็มที่แล้วเราจะคอยตบให้เขาแบบอยู่ในทางที่ถูกต้องไม่ไม่ไม่แบบไม่เคว้งไม่ไม่หลงทางไปเลยเราสองคนอยากให้เขาเป็นเด็กที่มีความสุขแค่นั้นก็พอ
ค่ะให้เป่าเป่าดูอยู่เป่าเป่าตอนนี้ฟังป๊าป๊าได้อย่างชัดเจนแน่นอน
อ่าฮะ
อยากจะบอกอะไรกับเป่าเป่าบ้าง
อืมป้ารักหนูมากนะคะแล้วก็ เป็นเด็กดีอืม บางทีเขาเขาเขาเหมือนผมอะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับบางที ก็อย่าอารมณ์ร้อนเหมือนพ่อนะเดี๋ยวแม่จะปวดหัวมากๆแม่เหมือนมีลูกสองคนนะหนูหนูก็ต้อง <laughs> หนูก็ต้องเรียบร้อยแล้วเราจะเรียบร้อยด้วยกันเราจะเป็นลูกที่น่ารักให้คุณแม่กันสองคนนะคะ
แต่ละน่ารักมากเลย
จริงนะกิ๊บก็จะบอกว่าโอ้โหกูมีลูกสองคนปะเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออคือคือผมก็ยังมีความเป็นเด็กเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะแต่แล้ววันนี้ลูกทั้งสองคนจับมือกันจะเป็นลูกที่น่ารักนะคะคุณแม่กุ๊บกิ๊บ
แต่อย่างน้อยคุณแม่กุ๊บกิ๊บฟังก็น่าจะชื่นใจอยู่นะคะ อ่ะจริงๆวันนี้เราฟังกันมาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบเขาเขาออกตัวอยู่หลายๆครั้งว่าเขาอาจจะไม่ใช่แฟนที่ดีไม่ใช่สามีที่ดีไม่ใช่คุณพ่อที่ดีแต่ผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่แค่เขาเริ่มต้นแล้วเขาคิดว่าเขาไม่ดีแล้วเขาทุกครั้งจะลงท้ายคือเขากำลังพยายามปรับปรุงอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเขากำลังจะดีขึ้นเขากำลังจะดีขึ้นแล้วเขาก็ดีขึ้นจริงๆในในในหลายๆจุดเพราะว่าเขาตั้งใจ
อืม
ตั้งใจไว้ว่าจะดีขึ้นจริงๆคนเราแค่ตั้งใจว่าจะดีขึ้นก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช่
อืม
นะครับแล้วเมื่อสักครู่ได้ฟังกุ๊บกิ๊บพูดก็เห็น
ค่ะ
อืม
ว่าเขาเปลี่ยนแปลงแต่ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของไม่ใช่แค่เขาผมว่าทั้งหมด
อืม
แล้วผมว่าเขาไม่ได้แค่มีงานที่น่าภูมิใจตอนนี้ผมว่าเขามีภรรยามีลูกแล้วก็มีครอบครัวที่น่าภูมิใจมากๆแล้ววันนี้เป็นอีกอีกมุมหนึ่งของผู้ชายคนนี้ซึ่งเขาบอกว่าผมไม่พูดเรื่องแบบนี้ที่ไหนถ้าไม่ใช่เพราะว่า
ครับ ถ้าไม่ใช่
Club Friday Show หรือไม่ใช่เพราะว่าพี่ฉอด
ใช่ถ้าไม่ใช่พี่ฉอดผมจะไม่ไม่ค่อยกล้าออกรายการแบบนี้คนเดียวครับเพราะว่า ผมว่าเป็นคนที่ถ้าถามมาอะไรตอบได้ผมก็จะตอบพอตอบจนตอบลึกแล้วก็จนตัวเองเซนซิทีฟอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยบางคนบางทีไม่ค่อยอยากให้คุณรู้อีกมุมหนึ่งของเราที่มันอ่อนแอ เท่าไหร่ครับ
ค่ะพี่ไม่รู้สึกว่าอ่อนแอ
แต่ ใช่พี่พี่อั๋นก็ไม่รู้สึกว่าอ่อนแอแต่พี่อั๋นรู้สึกว่าเป็นมุมอ่อนโยนที่
เออ ใช่
นะฮะ
ที่ใครดูแล้วก็จะรักผู้ชายคนนี้
ค่ะ
อืม
แล้วเอาจริงๆนะพี่ไม่รู้สึกว่าน้องไม่เข้าใจภาษาไทย วันนี้ใน
อืมแตกฉานมากในการพูดทำให้เรารู้สึกได้แบบเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่บางทีมันจะมีคำสื่อที่ผมไม่รู้จะสื่อออกมาอย่างไงครับ
อ่อนโยนภาษาจีนว่าไงคะ
อ่อนโยนอ่าเดี๋ยวนะผมคิดแป๊บนึงนะ อ่อนโยน就是温柔
อืมยากอีกละ
โอ้ยากอีกละ อะไรนะ
ใช้ใช้ใช้อ่อนโยนแล้วกัน
温温柔
เรากลับมาใช้คำเดิมแล้วกันนะฮะอ่อนโยน
อ่อนโยน
และนี่ฮะคือแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
บี้ KPN ขอบคุณมาก ๆ เลยคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับพี่อั๋นครับครับครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้านะฮะแขกรับเชิญของเราก็ต้องบอกว่าพิเศษเหมือนกันเพราะว่าน้อยครั้งมากที่เราได้เห็นเขามาเปิดเผยเรื่องความรัก ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดทางฝั่งพิธีกรแล้วก็ผู้ประกาศข่าวของประเทศไทยคนหนึ่งเลยทีเดียวนั่นก็คือคุณปุ้ยพิมลวรรณกับสามีมานั่งที่นี่ในเรื่องที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนใน
ค่ะ
Club Friday Show แล้วเรามาเปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังกันแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์นะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊
เย
เย้ขอบคุณครับขอบคุ้ณครับเย
สนุกมากเล้ยดีใจที่ได้คุยกันน้อง
สนุกมาก
ใช่
ดีใจ
ค่ะ
ดีดีพี่ว่าดีมาก
ดีใจมากด้วยครับ
ดีมากเลยอ่ะ
เลยนะ
ครับถ้าพูดถึง ก่อนมา Club Friday Show นะฮะใจก็มีความแบบกังวลนิดๆครับเพราะว่าบี้จะไม่ค่อย ชอบหรือถนัดการออก รายการคนเดียวมานั่ง talk คนเดียวครับแล้วก็ พอ <laughs> after นี้ก็ น้ำตาแตกนะฮะแล้วก็ <laughs> บี้ก็เป็นคนแบบนี้ครับวันนี้ที่คุยอยู่ในรายการทุกๆอย่างก็เป็นความจริงทั้งหมดแล้วก็ เป็นคนที่น้อยโอกาสที่ได้พูดทั้งหมดออกมาก็วันนี้ก็ได้มาคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆครับแต่พี่เขาพี่ๆเขาก็มีการแบบหยิบทิชชู่นะ แสดงว่าเรื่องผมก็มีความซึ้งอยู่พอสมควรเหมือนกันขอบคุณพี่ๆเขามากครับ คุยกันว่าเขาเป็นคนที่รับไม่ได้กับเรื่องตบตีกับเรื่องเสพยา
ค่ะ
ซึ่งผมไม่มีเขาบอกงั้นเราก็ไม่มีวันเลิกกันต่อให้เธอมีคนอื่นฉันก็ไม่มีวันเลิกกับเธอแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเขาแบบรักเราแล้วก็ คือเราเขารักเรามากเราไม่อยากทำอะไรที่มันแบบนอกลู่นอกทาง
อืม
กับคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีลูกสาวด้วย
อืม
พอเรามีลูกสาวด้วย จะทำอะไรเราจะหน้าลูกลอยมาเลยครับ
อืม
ก็นี่แหละคือความรัก